สวัสดีครับผมกลับมากับอีกวิดีโอหนึงนะครับกับ Zen นะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นวิดีโอแรกที่ทีมงานไม่มาก็เลยถ่ายที่บ้านเองเพราะว่าโควิดนะครับผมก็เมนูนะครับในวันนี้เนี่ยที่จะทำก็คือเป็นไอติมสอนเพื่อนๆทำไอติมที่บ้านเองนะครับ อย่างแรกนะครับวัตถุดิบนะครับก็จะมีนมนะครับผม ครีมไข่ไก่สดตรา CP นะครับผมใช้เป็นตัว vanilla extract นะครับผมกับน้ำตาลเติมความหวานตามใจชอบเพราะว่าบางคนชอบกินหวานมากหวานน้อยนะครับและจริงๆ basic นะครับมันก็มีอยู่แค่นี้เลยถ้าเพื่อนๆอยากกินไอติมพีชไอติมรสชาติอะไรอื่นก็คือใส่ลงไปได้เลยเพราะว่าอันนี้เป็นแค่ base นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็นการแยกไข่ของเรา จะเลือกใช้ไข่ไก่สดตรา CP เนี่ยเพราะว่าสดสะอาดนะครับแล้วก็ยังได้ความปกติเราใช้ทั้งหมด6ฟองเราก็จะใช้แค่ไข่แดงนะครับสำหรับสูตรนี้ แล้วก็จะแยกไข่แดงออกมานะครับผมแต่ว่าไข่ขาวเนี่ยเราก็เก็บไว้ไปทำอย่างอื่นได้ ต่อไปนะครับเราก็จะมาตวงน้ำตาลกับตัวครีมกันนะครับผมเริ่มจากตัวน้ำตาลนะครับผมเราจะแยกใส่ในไข่แดงกับครีมนะครับผม เราจะใช้เป็น3/4นะครับถ้วย1/4เติมไป3ครั้ง2ถ้วยนะครับลงไปในนั้น ถ้วยสุดท้ายนะครับผมเราก็จะใส่ลงไปในหม้อจากนั้นนะครับผมเราก็จะใส่ครีมใช้2ครับ จากนั้นครับเราก็นำครีมตัวนี้เนี่ยไปอุ่นที่เตานะครับ เราก็จะไฟเบาไว้นะครับผมจนกว่าครีมเนี่ยจะเริ่มร้อนแล้วก็น้ำตาลละลายนะครับผม เวลาเราอุ่นครีมหรือนมนะครับเราก็ควรที่จะคนตลอดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตัวก้นมันจะไหม้ สำหรับตัวไข่กับน้ำตาลของเรานะครับเราก็จะตีให้เข้ากัน ครับ ตอนนี้นะครับครีมของเราได้แล้วแม้ว่าน้ำตาลละลายไปหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ครีมเนี่ยอุ่นแล้วทีนี้จะเป็นการ temper ไข่นะครับผม temper เนี่ยก็คือการที่เราค่อยๆรินในตัว น้ำหรือไม่ก็ครีมร้อนๆเนี่ยลงไปในไข่มันจะได้ไม่เกาะเป็นก้อนนะครับ ค่อยๆรินลงไปเลย อันนี้คือปรับอุณหภูมิให้มันค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วไข่มันจะไม่สุกเหรอครับ
การที่เรารินลงไปช้าๆเนี่ยคือมันจะทำให้ไข่ไม่สุกเนี่ย แต่ถ้าเราเทลงไปแบบพรวดเดียวเลยมันก็จะสุก เราก็จะใส่นมของเราลงไป นมเนี่ยเราไม่ต้มอย่างหนึ่งเพราะว่าคือการที่เราใส่นมเย็นกลับลงไปในอันที่มันร้อนๆเนี่ยมันจะช่วยลดอุณหภูมิลงมาช่วยลดเวลาการชิลนะครับนม1คัพนะครับผม วันนี้เซนทำเป็นรสวานิลาก็จะใช้ตัว vanilla extract นะครับผม 1 tablespoon นะครับผม เอาเข้าตู้เย็นนะครับผมรับเข้าตู้เย็นเพราะตอนนี้เนี่ยพอจะจับดูเนี่ยมันก็จะ อุ่นๆ นี่นะครับก็คือตัวคัสตาร์ดนะครับหลังจากที่ทำเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเนียนๆขั้นตอนเหนื่อยนะครับผมก็คือการที่เราต้อง ปั่นไอติมของเรา เราจะใช้ภาชนะนะครับผมที่ใหญ่กว่าอันที่ใส่คัสตาร์ดอยู่นะครับผม เราจะใส่น้ำแข็งนะครับกับเกลือเกลือเนี่ยใส่เพื่อให้มันเย็นขึ้นเย็นกว่าศูนย์นะ ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งข้างๆ ตอนนี้นะครับมือเซนนี่ชาๆนะครับใส่น้ำแข็งลงไปเนี่ย เราจะปั่นนะครับจนกว่าน้ำแข็งเนี่ยมันจะเริ่มละลายแล้วก็ขอบๆมันจะมีน้ำแข็งของไอตัวคัสตาร์ดเริ่มติดนะครับผม คัสตาร์ดของเรานะครับก็เสร็จแล้วก็เมื่อยแขนเหนื่อยเหมือนกันนะครับประมาณ 20 นาทีนะสำหรับไซส์ big size นี้ของเซนนะครับผมก็เดี๋ยวเซนจะเข้าตู้เย็นนะครับผมประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเอาออกมาปั่นอีกรอบแล้วพอปั่นอีกรอบเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไอติมแล้ว นี่นะครับก็คือผ่านมาประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผม นี่เป็นเนื้อไอติมแล้ว นี่ประมาณเนื้ออย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะขูดจากข้างๆนะครับออกมาให้หมดแล้วเราก็จะใช้ตัวปั่นเนี่ยปั่น พอเสร็จแล้วนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่มาเดี๋ยวฉันชิม อยากกิน <laughs> เหมือนนี่เลยกินแบบเจลาโต้ทำเองอ่ะ ยอด สูตรทำกินเองนะครับผมใช้แค่ของแบบนิดเดียวเองแต่ใช้ของที่ดีนะครับผมมันก็จะออกมาดีมากๆจริงๆนะครับนี่คือเสร็จแล้วแต่ให้ดีที่สุดนะครับผมก็คือแช่ข้ามคืนนะครับจากนั้นมันจะสกู๊ปออกมาเป็นไอติมได้เลย วันต่อมาแล้ว นี่นะครับไอติมของเรา เดี๋ยวฉันจะทำเป็น 2 แบบนะครับ ก็เป็นอะโฟคาโต้ก็คือเป็นไอติมวานิลานะครับ กับช็อตเอสเปรสโซ่นะครับอันหนึ่ง แล้วก็จะเป็นขนมหวานอีกอย่างหนึ่งก็มีเป็น crumble นะครับผม แล้วก็เป็นซอสคาราเมลเซนเคยมีคลิปนะครับสอนทำแล้วเป็นคลิปเค้กบานอฟฟี่นะครับผมไปดูกันได้นะครับ จากนั้นเราก็จะตบท้ายด้วยเกลือ เพราะว่าองค์ประกอบทุกอย่างอ่ะมันหวานหมดเลยคาราเมลหวาน crumble หวานไอติมก็หวานตัวเกลือเนี่ยมันจะช่วยมีรสชาติเค็มนะครับผมมาช่วย เดี๋ยวเรามาทำ crumble กันก่อนนะครับผม ช้อนครับผมจุ่มน้ำอุ่น เดี๋ยวเซนก็จะตักตัว crumble นะครับ layer เป็นข้างล่างนะครับผม จากนั้นเทคนิคการทำ quenelle นะครับผมก็คือ ตักไปนี่นะครับผม แล้วก็ดึงเขากลับมา เราก็จะได้ quenelle นะครับผม ใช้มือลูบข้างใต้นะครับ เพื่อที่จะให้ไอติมหลุดออกมาจากตัวช้อน จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ซอสคาราเมลของเรานะครับลงไป นะครับผม แล้วก็สุดท้ายเราก็จะโรยเกลือ และนี่นะครับผมก็คือไอติมวานิลากับซอสคาราเมลของเรานะครับผม สำหรับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นอะโฟคาโต้หรือเป็นไอติมนะครับกับช็อตเอสเปรสโซ่ เสร็จก็จะตักเป็นสกู๊ปใหญ่นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะเทช็อตเอสเปรสโซ่ของเราครับลงไป คือรสชาติเนี่ยมันก็จะเข้ากันมากเลยเพราะว่ากาแฟเนี่ยเขาก็จะมีความขมกับหอมแล้วก็ไอติมวานิลาก็จะให้ความหวานนะครับ อร่อย <laughs> และนี่นะครับก็คือเมนู Homemade Ice Cream นะครับผมเป็นวิธีทำขนมนะครับที่ง่ายมากใช้วัตถุดิบน้อยมากประมาณ 3-4 อย่างนะครับผมแล้วก็รู้ด้วยว่าของที่เรากินเนี่ยทำมาจากอะไรไม่ได้ซื้อมาจากคนอื่นใช่ไหมครับแล้วก็มากินแล้วเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรลงไปอันนี้คือเราทำเองเรารู้เราใส่อะไรลงไปนะครับผมก็คือมันจะเป็นไอติมที่ กินแล้วรู้สึกดีเอาว่างั้นนะครับผม ถ้าใครอยากลองทำตามนะครับก็ไปซื้อไข่ไก่สดตา CP ได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย